ลานต้นผีเสื้อภูเขาพันลูกผสมเฝ้ารอมาเกือบครึ่งปีนะครับ หลังจากค่อยๆแผ่ออกมาถ้าใครชมภาพเล็กๆนะครับ ที่ยกตัวอย่างมาให้ชมกันคร่าวๆ ปกติแล้วผมก็ทำการอัปเดตเป็นวิดีโอมานะครับ ไปติดตามย้อนหลังกันได้ว่า มันมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร มาจากต้นเดียวนะครับ เป็นเมล็ดลูกผสมที่งอกขึ้นมา และค่อยๆแผ่ออกมาที่บริเวณข้างโรงเรือน ปัจจุบันก็ ทำการทดลองให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่ากว่าจะพัฒนาพันธุ์พืชมาและรอคอย เราก็ต้องปลูกให้จริงในสภาพแวดล้อมที่เป็นแบบเปิดไม่ได้อยู่ในโรงเรือนที่มีการปิดอย่างสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บรรดาคนรักต้นไม้ที่ต้องการนำพันไม้แปลกๆไม่เหมือนใครไปใช้งานจัดสวนเป็นของตัวเองอาจจะเป็นรีสอร์ทเป็นบ้านสวน เป็นร้านกาแฟเป็นคาเฟ่เป็นโรงแรมเป็นที่พักส่วนตัวที่อยากจะต้องการความพิเศษสุดๆเนื่องจากใบของผีเสื้อภูเขามีลักษณะคล้ายกับผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อภูเขาพันธุ์ดั้งเดิมจะมีลำต้นตั้งตรงสูงขึ้นไปอาจจะสูงได้สัก สามถึงสี่ เมตรครับ ขึ้นอยู่กับคุณทำหลักให้เขาเกาะเกี่ยวหรือเปล่านะครับแล้วก็มัดเอาไว้ให้แน่น ส่วนเจ้าผีเสื้อภูเขาพันธุ์ลูกผสมนี้ก็ได้รับการ ปรับปรุงและพัฒนาพันธุ์นะครับจากสวนของเราที่อยู่ภายในจังหวัดเพชรบุรีประเทศไทยของเรานี่เองนะครับ ก็มีการพัฒนาส่งต่อรุ่นต่อรุ่นผสมข้ามมาแล้วหลากหลายรุ่นนะครับ จนได้ต้นที่มีลักษณะคลุมดินและก็แผ่กิ่งก้านครอบคลุมนะครับระยะอาณาเขตที่ผมวัดเมื่อเช้านี้นะครับ อยู่ที่สี่เมตรคูณสองเมตร เต็มลานความจุด้านข้างโรงเรือน จนทำให้ผมต้องรื้อย้ายต้นไม้บางส่วนนะครับเพื่อโชว์ให้เห็นว่าเจ้าต้นผีเสื้อภูเขาสามารถแผ่ขยายไปได้มากแค่ไหนนะครับผมก็เลยต้องทำการจัดโซนพิเศษเพื่อแสดงผลงานต้นผีเสื้อภูเขาต้นนี้ให้ทุกคนได้เห็นนะครับชัดๆว่าการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับสามารถถ่ายรูป กับทุกท่านอาจจะนอนถ่าย หรืออาจจะนั่งถ่ายอาจจะมีโต๊ะม้านั่งเตี้ยๆนะครับแล้วก็นั่งชมผีเสื้อภูเขานั่งอ่านหนังสือ แล้วก็จะมีโต๊ะตัวนี้นะครับทำไว้เพื่อให้เหมือนเป็นการอยู่ในกรอบรูปนะครับเป็นการนำโต๊ะเก่ามาประดิษฐ์นะครับแล้วก็เวลาเราใช้งานก็ไปถ่ายรูปเหมือนว่ามีผีเสื้อภูเขาอยู่ในกรอบอยู่ในกรงนะครับ ก็ถือว่าเป็นไอเดีย อย่างหนึ่งให้ทุกคนได้นำของเก่านะครับมาใช้งาน สำหรับม้านั่งตัวนี้เป็นม้านั่งสำหรับแต่งตัวบริเวณโต๊ะกระจก ของแม่ที่บ้านสวนมันก็มีเบาะแต่ว่าเบาะเก่าและขาดเย็นมากผมก็เลยเอาเบาะออกนะครับจากนั้นก็ลองมานำวางดูเล่นๆนะครับให้ดูคล้ายกับเป็นหน้าต่างเป็นกรอบรูปนะครับ ครับก็เป็นไอเดียหนึ่งให้ทุกคนได้ นำของเก่ามาใช้ประโยชน์ใหม่ ใน วิธีการที่แตกต่างกัน นะครับ ใบของเจ้าผีเสื้อภูเขาต้นนี้นะครับ จะมีลักษณะสีแดงบ้าง สีม่วงบ้าง สีเป็นลายบ้าง ความแปรปรวน ความแตกต่างของการแสดงผลที่ใบนั้นมีความแตกต่างกัน ใครที่ชอบให้ต้นไม้ดูมีมิติ ดูแล้วไม่เบื่อนะครับ ผีเสื้อภูเขาพันธุ์นี้ก็ถือว่าเป็นพันธุ์ที่น่าสนใจนะครับ ลองวางให้เห็นนะครับว่ามันมีการโดนแสงในสัดส่วนที่พอเหมาะ ใบก็จะแสดงผลที่สวยงามนะครับ ดูเป็นไม้พุ่มคลุมดินครับ ด้านบนก็จะเป็นต้นโกโก้ที่ปลูกเลี้ยงอยู่ในกระถางอยู่ภายในโรงเรือนมานานหลายปีนะครับ จนออกดอกและติดผล ก็จะมีร่มเงาทั้งตัวสแลนนะครับ แล้วก็มีต้นโกโก้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการผสมผสานนะครับ ผมก็เป็นเกษตรกรที่มีการผสมผสานประยุกต์ใช้สะสมพืชทุกชนิดนะครับ ไม่ได้ปรับปรุงพันธุ์พืชเฉพาะพืชชนิดเดียวก็ทดลองไปด้วยความหลากหลาย เพราะว่ามีความชอบต้นไม้เป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว พืชที่มีความแปลกน่าสนใจก็จะเก็บสะสมรวบรวมเอาไว้ แล้วก็มาลองทดลองผสมข้ามดูนะครับ บางชนิดก็ไม่ต้องผสมข้ามแต่ผสมให้ติดผล มันก็ยากเย็นนะครับ แล้วก็มาทดลองเพาะเมล็ด ศึกษาทดลองวิธีการเพาะเมล็ด เพาะแบบไหนจะงอกเร็ว แล้วก็นำเสนอให้ทุกคนได้นำไปใช้ได้อย่างสะดวก เมล็ดผีเสื้อภูเขาเมื่อปีที่ผ่านมาสต็อกหมดเรียบร้อยนะครับ ก็รอเมล็ดในชุดนี้ ซึ่งคาดว่าจะมีผลแก่ มีฝักแก่ในช่วงต้นปีหน้านะครับ เป็นช่วงไตรมาสแรก ก็มีการสั่งจองมีออเดอร์เข้ามาจากทั่วโลกนะครับ ไม่เฉพาะคนไทย คนไทยก็มีจองมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับ ยังไม่มีการเปิดจำหน่ายให้ใครเป็นพิเศษ ก็รอจำหน่ายพร้อมๆกัน ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะครับ ราคาจะมีการตั้งไว้ต่างกันนะครับ เนื่องจากค่าขนส่งในประเทศไทยเราถูกกว่า ส่วนต่างประเทศจะมีขั้นตอนการส่งที่ยุ่งยากซับซ้อนกว่านะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเข้าใจนะครับ ก็มีแฟนๆ มี เอฟ ซี หลากหลายประเทศทั้งในยุโรป อเมริกา และทั้งฝั่งเอเชีย ครับ พันธุ์นี้ก็ได้รับความสนใจค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่ามีการนำเสนอผ่าน Pinterest ผ่าน Instagram ผ่าน Facebook ผ่าน Lemon แปด ผ่าน TikTok ผ่าน YouTube ซึ่งก็เป็นช่องทางของสวนของเรานะครับ ในชื่อ Happy Plants บ้าง ชื่อ มิสเตอร์กินตั้มการ์เด้นบ้างนะครับ โดยช่องทางหลักที่เป็น Official ของสวนนะครับ เปิดจำหน่ายทาง Shopee ภายใต้ชื่อ มิสเตอร์กินตั้มการ์เด้นนะครับ แล้วก็ทาง อี ที เอส วาย รวมทั้งยังมีช่องทางผ่าน Lazada ด้วย แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะสั่งผ่าน Shopee มากกว่านะครับ ก็อันนี้เป็นพันธุ์ผีเสื้อภูเขาพันธุ์ปกติ ใบเขาจะมีลักษณะใหญ่และมีลายที่ชัดเจน บางคนชอบแบบเก่าดั้งเดิมก็จะเลือกแบบนี้นะครับ เราก็ต้องทำการเด็ดยอดเพื่อให้เขาแตกตาข้างนะครับ ถ้าไม่เด็ดยอด ในช่วงแรกๆกิ่งก็จะเก้งก้างนะครับ ต้องมัดกับเสา ฉะนั้นใครที่ต้องการให้ผีเสื้อภูเขามีลำต้นที่สูงยาวขึ้นไปก็ตัดแต่งกิ่งให้ดี อันนี้เป็นแมลงมุมที่พบได้อยู่ภายในลานผีเสื้อแห่งนี้นะครับ มันก็จะทำการ ขึงใยนะครับ ไปทั่วบริเวณเพื่อดักรอแมลงอื่นๆที่จะมาผสมเกสรของดอกผีเสื้อภูเขา นะครับ ตัวเล็กจิ๋วมากนะครับ สังเกตเส้นใยด้านหลัง ทีนี้ก็ย้ายมาชมลักษณะดอกของต้นผีเสื้อภูเขากันบ้าง ดอกก็จะเป็นช่อดอกที่ตั้งขึ้นด้านบนนะครับ พอดีผมกลับกล้อง กลับรูปให้มันอยู่ด้านข้างว่าเป็นแนวนอน ครับ ดอกจะเป็นสีออกม่วงๆชมพูบางพันธุ์ก็จะมีกลีบดอกสีขาว นะครับ เป็นพืชตระกูลถั่วชนิดหนึ่งนะครับ ลักษณะดอกก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีสามใบ ซึ่งจะแยกได้ชัดเจนนะครับว่าพืช ในตระกูลถั่วจะมีใบสามใบ แล้วก็จะมีช่อดอกที่ตั้งขึ้น ช่อดอกจะคล้ายกัน หากเกสรเหล่านี้ได้รับการผสมพันธุ์ก็จะมีการติดฝักนะครับ ฝักก็จะมีรูปคล้ายกระสวย ภายในหนึ่งผลก็จะมีเมล็ดหลายเมล็ดนะครับ อยู่ภายในต้องรอให้เมล็ดนั้นแก่เป็นสีน้ำตาลเสียก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดี ไม่ต้องรีบเพาะนะครับ เก็บเมล็ดเอาไว้สัก หนึ่งถึงสอง เดือนค่อยเพาะ จากประสบการณ์นะครับ เมล็ดผีเสื้อภูเขาที่เก็บเกี่ยวมาใหม่ๆ จะมีการงอกที่ช้า ฉะนั้นไม่ควรรีบเพาะเมล็ดจนเกินไป ควรจะเก็บแล้วก็บ่มเอาไว้เมล็ดผีเสื้อภูเขา เก็บได้นานตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง ปีขึ้นไปนะครับ เก็บไว้ในที่แห้ง วิธีการเพาะวิธีการปลูก วิธีการเลือกใช้วัสดุในการเพาะชำ ผมได้ทำอย่างละเอียดมากๆนะครับ ไปติดตามได้ใน playlist Christia obcordata อยากปลูกพืชพันธุ์เท่ๆไม่เหมือนใครอย่างเราก็ติดตามช่องเราให้ดี สวัสดีครับ